สวัสดีครับผม ผมกบนาครับ มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับยายหอม งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับยายหอมแกฝันถึงพี่สาว ซึ่งพี่สาวของยายหอมครับ แกตายไปหลายปีแล้วครับ เห็นในความฝัน <coughs> ว่าพี่สาวนี่คือว่ายรถครับ ว่ายรถตั้งแต่หัวค่ำครับ ยันถึงตีสี่ว่ายรถทั้งคืนเลยครับ ซึ่งเลขมันออกทะเบียนรถคือ หนึ่งหกเก้า ยายหอมแกก็ตีเป็นเจ็ดเก้าเก้าครับ มีทั้งเจ็ดเก้าหกหนึ่ง แล้วก็ เจ็ดเก้า ซึ่งยายหอมแกถูกทั้งเจ็ดเก้าเก้าแล้วก็หกหนึ่งแล้วก็เจ็ดเก้าครับ ถึงจะไม่ถูกเยอะเนาะเพราะว่าแกก็เน้นหนึ่งหกเก้าเหมือนกันครับแต่ก็ไปซื้อเจ็ดเก้าเก้าไว้นิดหน่อยครับแต่ว่าเจ็ดเก้ากับหกหนึ่งนี่คือได้ประมาณ หนึ่งพันบาท ถูกทั้งหมดเลยครับยายหอม ผีพี่สาวครับมาบอกเลขงวดนี้ครับเพิ่นมาฝันแปลกฝันว่าตัวเองตายครับ คนเนี่ยเต็มบ้านเลย มีแต่หมู่พวกครับที่ว่าแก่ๆทั้งทั้งนั้นเลยในในในความฝัน ซึ่งหลังจากที่เลขออกยายหอมแกก็มาฝันเลยนะครับ เพิ่นมาบอกว่า ยายฝันว่าเจ้าของตาย บัดคนอื่นตายยายก็บ่ค่อยได้ไปดอก แต่ในความฝันยายตายนี่หมู่พวกจักมาแต่ไสเต็มบ้านเลยว่าซั่น แต่ในความฝันยายบอกว่าบ่อยากให้มันมาไดแต่ว่าแต่ละคนมันก็มาเพราะว่ายายบ่อยากเสียเนื้อหมู บ่อยากขางัวบ่อยากเสียเงินหลายยายเลยบ่อยากให้หมู่พวกกันมาเกรงใจ แต่ในความฝันนี่คือหมู่พวกนี่มาเต็มหมดเลย บ่ว่าจะเป็นคนที่มีชีวิตอยู่บ่ว่าคนที่ตายไปแล้ว ก็มาร่วมงานศพของยายเต็มหมดเลย ทั้งๆที่ว่า เขาก็ตายไปแล้วแต่ว่าพวกเขามาได้จังไดอ่ะ ยายก็งงแฮงว่าในความฝัน ยายพยายามสิเว้ากับเขาได้ในความฝันเว้ากับเขาเว้าเขาแต่ไม่มีใครพูดกับยายสักคนเพิ่นว่าเพราะว่ายายตายแล้ว สถานที่จัดศพยายนี่ก็คืออยู่ในวัดเขาบ่เอายายไว้บ้านเขาสงสัยย่านเปลืองไฟบ่ว่าซั่นเอาศพยายไปไว้วัด หมู่พวกก็มาเต็มวัดเลยมีแต่ผู้เฒ่ามีแต่รุ่นหกสิบขึ้นเจ็ดสิบแปดสิบขึ้นทั้งนั้นเลยที่ว่ามางานศพยายแต่ละคนก็คือว่าล่ะมีบางคนก็ตายไปแล้วก็มาร่วมงานบางคนก็มีชีวิตอยู่ก็มาร่วมงาน แต่ว่าบ่คิดว่ายายสิเห็นหมู่พวกหลายแฮงในความฝันแต่ปัจจุบันยายมีชีวิตอยู่เนี่ย ซ้ำใดซ้ำหนึ่งเนี่ยหมู่พวกแต่ละคนนี่กว่าจะมาหายายนี่ยากยาก ปัจจุบันนี้คือยายหอมครับแกอายุเจ็ดสิบสองเนาะย่างเจ็ดสิบสามปีแต่หลักๆเลยก็คือเจ็ดสิบสอง แต่แปดสิบสามโอ้เจ็ดสิบสามนี่คือยังไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ก็เลยเอาแค่เจ็ดสิบสองก็พอครับเพราะปีนี้แหละเจ็ดสิบสามแต่ว่าอายุยายหอมยังยังไม่ถึงเจ็ดสิบสามเต็มหน้าตอนนี้ก็คือยังเจ็ดสิบสองอยู่ แกฝันว่าตัวเองตาย แต่ในความฝันคือหมู่พวกทั้งทั้งมีชีวิตอยู่ปัจจุบันทั้งตายก่อนหน้านี้แล้วมาร่วมพิธีงานศพยาย ยายก็เห็นหมู่พวกยายก็ดีใจไหมดีใจห้องไห้ว่าซั่นแต่ ยายก็พยายามบอกกับคนนี้ยายบอกพยายามคนนี้ว่า มึงมาจังไดล่ะมึงมาไสมึงมาจากไสล่ะบอกประมาณถามกันนี่ครับในความฝัน แต่ยายก็พูดกับหลายคนนะแต่ไม่มีใครได้ยินยายไม่มีใครพูดกับยายหอมสักคนครับเราบอก เราก็บอกว่าเรากับหนหวยเนาะเราบอกไรละว่าเราไหวบอกหลายจนเมื่อย เราก็เลยบอกว่าเรารำคาญซุมนี่แม่บอกนำกับบ่ตอบนำเราก็เลยย่างครับย่างไปใส่กระโปรงครับจนรู้สึกว่าตัวเองรู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อยแล้วรู้สึกว่าตัวเอง ตื่นสะดุ้งตื่นครับ บัดตื่นขึ้นมาครับ แกก็งงเลยโอ้ฝันเห็นผีอีกแล้ว ฝันว่าเจ้าของตายฝันว่าคนนู่นตายคนนี้ตายแล้วมาร่วมงานศพเต็มแต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า บัดเฮาตายมันคือบ่เอาศพเฮาไว้บ้านมันเอาศพเฮาไปไว้อยู่วัดเฮ็ดหยังสินะครับแต่ว่าเลขที่วัดเนี่ยน่าจะไม่เกี่ยวนะครับเนาะเพราะว่ายายหอมแกก็ไม่ได้ไปสอบถามเลขที่วัดเหมือนกัน แต่ว่าเลขที่บ้านแกก็ไม่ได้ใส่ใจเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้ตายอยู่ที่บ้าน หลักๆเลยครับคืออายุยายหอมคือเจ็ดสิบสองปี เจ็ดสิบสองตัวตั้งเลยครับยายหอมแกคิดว่าถ้ามันมานะมันต้องมาเจ็ดสิบสอง แต่ถ้าความตายมันก็ต้องเป็นศูนย์เจ็ดสอง แต่ยายเป็นคนแก่เป็นผู้หญิงแก่มีอายุแล้วก็น่าจะเป็นเก้าเจ็ดสอง หรือกลับกันกับเป็นหกเจ็ดสองอีกอย่างหนึ่งก็คือมันอยู่ในวัดเนาะอยู่ในวัดแล้วเอาศพยายไว้วัดหรือว่าจะเป็นแปดเจ็ดสองอันนี้คือยายหอมแกตีส่วนตัวนะครับแกเป็นคนคนค่อนข้างที่ว่ามักเลขสอบสอบตีเลขนะเหมือนกับงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นะเลขเลขรถเนาะมันหนึ่งเก้าหกหนึ่งหกเก้านะแกก็ตีหนึ่งเจ็ดเก้าเก้านะเหมือนกันกับแบบนี้ครับตัวเดียวเม็ดเดียวก็คือเจ็ดสอง แล้วแต่จะใส่นะครับถ้าตายก็ใส่ศูนย์แต่ถ้าเป็นผู้หญิงคนแก่ก็ใส่เก้าแต่ถ้า อยู่ในวัดก็ใส่แปด นะครับยายหอมแกก็ตีเลขสามตัวก็คือศูนย์เจ็ดสอง เก้าเจ็ดสอง แปดเจ็ดสองแล้วก็กลับด้วยครับคือหกเจ็ดสองนี่คือยายหอมแกตีเลข ผมก็เลยถามว่าแล้วชอบตัวไหนมากที่สุด ยายก็ตอบว่าเจอด้วยว่ายายสอบตัวใดแต่ยายก็สิซื้อมันหมดสุดโต้นั่นแหละละวะ แต่หากว่าบ่ซื้อก็ยายก็ซื้อแค่เจ็ดสองก็ได้ละวะนี่คือความพูดของยายหอมครับ ผมก็พยายามถามเลยว่าถ้าหากว่าคนฝันเนี่ยจะตีเลขเป็นตัวไหนผมก็ถามถ้าหากว่าคนฝันจะซื้อเลขตัวไหนเพิ่มเติมผมก็ถามถามเผื่อนะครับเผื่อแกจะไปซื้อตัวอื่นแล้วมันถูกนี่นะเหมือนกับงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับยายหอมแกก็บอกว่าหนึ่งหกเก้ากับระวังเจ็ดหกหก เจ็ดเก้าเก้าครับประมาณนั้นครับแกก็ถูกโต้นนะ <coughs> มือนี้งวดนี้กับรอบมึงครับเม็ดเดียวตัวเดียวก็คือเจ็ดสอง ถามว่ามาหนึ่งสองบ่ เลขไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อาจจะไม่มาครับแต่ถามว่าเจ็ดสองเนี่ยก็ไม่แน่เนาะแต่ถ้าเป็นเลขสามตัวเนี่ยมันก็ต้องกับเลขดั้งอยู่แหละ ถามว่า เลขสามตัวทำไมถึงใส่เลขสามตัวแต่ละคนครับ ถ้าหากว่าฝันลักษณะเนี่ยก็จะตีเป็นเลขสามตัวเหมือนกัน แต่แต่ใส่สี่เจ็ดสองนั่นก็หลายตัวเกินไปทำไมรู้ไหมครับเพราะว่า โลงศพ ยายหอมแกบอกว่า แกตายเนาะ มันมีโลงศพแต่ในความฝันก็คือยายหอม ก็เหมือนกับว่าตัวเองเดินอยู่ข้างนอกนะไม่ได้อยู่ในโลงแกก็เลย บ่ค่อยได้เจาะจงสี่เจ็ดสองนะแกเจาะจงแค่ว่าศูนย์เจ็ดสอง เก้าเจ็ดสอง แปดเจ็ดสองแล้วก็หกเจ็ดสอง หกเจ็ดสองก็คือไอ้เก้าเจ็ดสองนะครับกลับกัน ไอ้แปดเจ็ดสองนั่นคือแกอยู่ในวัดคำว่าวัดนี่ก็คือแปดนะครับ ไม่แปดก็เก้า นี่ก็คือตัวเลข ลองมือครับลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ด ตัวเลขตัวไหนสิมาหรือมาก็คือผมไม่รู้นะแต่ว่าอันนี้คือเป็นตัวเลขที่ยายหอมแกตี หลักๆก็คือเจ็ดสอง ศูนย์เจ็ดสองแล้วก็ตัวที่แกจะ เพิ่มมีเก้าเจ็ดสอง หกเจ็ดสองแล้วก็แปดเจ็ดสองครับนี่ตัวเลขทั้งหมด ทั้งหมดก็มีซ้ำนี่ครับ ยายหอมแกเป็นคนที่ฝันแม่นนะครับ งวดเมื่อกี้ก็ดีใจกับเราครับแกฝันก็ได้ทั้งสามตัวโต๊ดถึงจะไม่ได้เยอะก็ได้นิดหน่อยแต่ว่าไอ้เจ็ดเก้ากับหกหนึ่งก็คือได้เต็มๆอยู่ครับ บางพื้นที่เขาก็รับเหมือนกันครับแต่ว่าอาจจะจ่ายน้อยนะครับแต่ว่าบางเทื่อครับเฮากับเป็นเลงลอตเตอรี่ดีกว่าเนาะเพื่อเพื่อเฮาสิได้รางวัลใหญ่บางคนครับไปซื้อลอตเตอรี่ใบหนึ่งครับเนาะไปเลงแค่สองตัวท้ายที่ไหนได้ครับอาจจะถูกรางวัลที่สามที่สี่ก็ได้ หรืออาจจะเป็นรางวัลใกล้เคียงหรือรางวัลที่หนึ่งนะครับเนาะ บ่ไหนครับอาจจะมารางวัลไหนรางวัลหนึ่งก็ได้ลองพิจารณาเบิ่งครับความฝันของแต่ละคนมันเป็นเพียงแค่แนวทางผมก็เอาตัวเลขมาให้ทุกคนได้พิจารณาครับแม่นหรือไม่แม่นก็ไม่รู้ครับแต่ที่แน่ๆคือคนฝันแกฝันแม่นและก็อยากแบ่งปันความฝันให้ทุกคนได้พิจารณา กะขอให้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ให้ทุกคนได้รับโชคใหญ่ๆกันทั่วหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ